สวัสดีค่ะ <coughs> ค่ะพี่น้องค่ะผู้พอกับช่องโมมี่คำคุณและพล Official อีกแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานและพี่น้องเขาอยู่หน้างานแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านขามป้อมนะคะอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเป็นนางเอกจ้า
เป็นนางเอกเนี่ยสวยโอ้ยเห็นโตจริงก่อน โอ้ยเป็นนางเอก
อ้อมแอมตัวนี้
แอม
ได้หรือวุ้งหญิง แกล้งคุณแม่มาก แกล้งคุณแม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านค้านะคะ ด้านนอกด้านนอกค่ะทุกคน วันนี้น่าจะอยู่ด้านนอกหมดเลย นะคะ ร้านค้าร้านสอย เวทีต่างในวัดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ นะคะ ตอนนี้เวทีกำลังลงกำลังตั้งอยู่ ค่ะอ๋อร้านส้มตำแซ่บตัวนี้
ส้มตำมาทางนี้นะ ย้ายจากมุมรถมาทางนี้
เออ
ตั้งก่อนเลยเนี่ยตั้งก่อนเลย นะ เขาบอกว่าคนสวยอยู่โน่นน่ะ
วันนี้ปลอดโปร่งวันนี้
เพิ่งมา
นี่ค่ะ
กินมะม่วงก่อนไหม มะม่วง
ร้านค้า
หนู
แม่ใจดีมาก
กินเลยลูกมะม่วงมะม่วง
สาวน้อยเพชรแม่ FC สาวน้อยเพชรแม่อย่าลืมมากินร้านตำบักหุ่ง
นั่นแหละตำมะม่วงมา
อันนี้ confirm ว่าแซ่บจริงแม่ไป
แซ่บนะคะ
แม่ไปทุกที่เลย ถ้าว่าอยู่ในขอนแก่นวันนั้นก็ไป
เขาอยู่ขอนแก่นใช่ไหม
ขอนแก่นก็ไป
ขอนแก่นกาฬสินธุ์ไปไหม
เอาไปแบ่งกันกิน
นะ คุณแม่ให้มะม่วงนะคะ
มะม่วงมะม่วงอร่อยมะม่วงอร่อย
นี่ อาทีมงานนะคะ หรือว่า FC ที่มาเที่ยวงานนะคะ
จากเขาจะรู้จักอยู่แต่ว่ามัน
เออ นี่
เดี๋ยวฝนไหม นะกาฬสินธุ์วันนั้นแม่เอ้วันนั้นเราไปที่ไหนนะเราไม่ได้เข้ากาฬสินธุ์
อ๋อ อันนี้บ้านเจ้าภาพบอนี่
แล้วกินด้วยกันเราไปลูก
บ้านเจ้าภาพจะยังกินเนาะ
จ้าจ้าอีกสักครู่อีกสักครู่เดี๋ยวแม่
เดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เราเจอแล้วเราเจอแล้ว เสี่ยนนท์ป้านนท์
ครับ
ตั้งตรงไหนครับวันนี้ฝั่งนี้
FC ดิ FC ดิ ติดตามตลอดเนาะแต่คนสวย
โอเค
บรรยากาศดีหรอวันนี้
บรรยากาศดีอยู่
เมื่อคืนนี้พักไหม
เมื่อคืนพัก 13 14 13 14พัก 13 14พัก
วันนี้ก็เริ่มออกงานยาวเลย
ยาวยาวจนฮอดมิถุนาไอ้ตั้งไหนตั้ง
แม่นครับ
เลยนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเวทีด้านในค่ะทุกคน ว่าตอนนี้เวทีเรานี่ ไปถึงไหนแล้วเนาะ วัดสโนนนะคะแต่ว่าเพื่อนเอิญว่าวัดสโนนนะคะ แต่ว่าบ้านขามป้อม นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะบรรยากาศเวที นะคะตอนนี้ว่าถึงไหนกันแล้วค่ะทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนร้านส้มตำคุณแม่เด้อตำแซ่บตำนัวจริงๆนะคะ มี เอาจริงๆว่า เกียร์ตำแซ่บอะนะคะก็ไปอุดหนุนกันได้นะพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้รถเวทีก็ เริ่มที่จะประจำตำแหน่งแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นรถ โสมโอทีนะคะผู้สนับสนุนที่ ร่วมเดินทางไปกับสาวน้อยตลอดทั้งฤดูกาลนี้นะคะ แล้วก็ฤดูกาลหน้านะคะทุกคน นี่แล้วก็รถ PSD นะคะ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกันบานนี้ ตอนนี้เวทีก็ ยังไม่ได้ ตั้งนะคะกำลังวางโครง อันนี้ก็จะเป็นโครงด้านข้างนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นโครงด้านข้าง ก็จะวางโครงด้านข้างก่อนนะคะเริ่มจากด้านข้างแล้วก็จะไปด้านหลัง ก็จะเป็นโครงด้านหลังนะด้านข้างคือมองนี่พี่น้องคะเห็นปะนี่ส่วนถ้าเราตั้งโครงด้านข้างเสร็จปุ๊บนะคะก็ จะเป็นโครงด้านหลัง แล้วก็จะต่อเวทีออกมา รันเวย์รันเวย์ นะฮะนี่คือทีมงาน PSD นะคะทีมงาน บอลลับบอนอนนะคะ ทีมงาน PSD ทีมงานไม่หลับไม่นอน เป็นอย่างคือบอลลับบอนอนบัติ ยางรอหาผู้สาว <laughs> ใช่ไหมพี่เอดี้ ฉายาบอลลับบอนอนเนี่ยคือ <laughs> พี่จะลูกน้องกันมา <laughs> นี่ นะคะ
ถ้าซื้อปุ๋ยไก่ เสื้อปุ๋ยลูกอรุณนะครับเนี่ย
เออใส่ทุกวันนะคะ
ได้สองตัวเลยปุ๋ยรุ่น
อันนี้กำลังเริ่มนะคะก็จะวางโครงด้านข้างซะก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูหลังเวทีดีกว่าเนาะ หลังเวตอนนี้มีอะไรกันบ้างคุณบ่าวตุ๋ยนั่งอยู่พุ่นนะคะ รถลำโพงตั้งตรงนี้เลย สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
ไปสู้ๆค่ะ
ครับผม
วันนี้ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่ ลมเย็นดีวันนี้
แม่โอเคอยู่ถ้าเป็นแต่อย่าโจกลงมา เอา
<laughs> วันนี้ไม่วันนี้โปร่งโปร่งใสท้องครับโปร่งปลอดโปร่ง <laughs> นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศร่มรื่นมากวันนี้ อย่างอ่ะ <laughs> เฮ้ยแค่นี้ตะข่อยตกใจเนาะ พี่น้องคะ ใครจะหมู่นี้มันบ่ค่อยแดดวัดต้นไม้มันหลายแล้วมันร่มเย็นดี นะฮะทีมงานแดนเซอร์ทีมงานอัน ศิลปินบางคนเพิ่นก็นอนอยู่วัดจั่งซี้ก็โอเคเย็นดีนะคะวันนี้ นี่ ตั้ง ก็จะมีโครงด้าน นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ตั้งโครงด้านข้างเสร็จปุ๊บโครงด้านหลังมันก็สิเป็นอันเขาก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะ ผู้หนึ่งก็ตั้งไปด้านข้างผู้หนึ่งก็วางโครงด้านหลังไว้ นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่ ก่อนอัน ตั้งเวทีนะคะก็ต้อง มีจุดมีหยังต้องหาตำแหน่งพู้นเดะพี่น้องหา การตั้งเวทีเนี่ยไม่ใช่ว่ามาถึงเราจะตั้งได้เลยนะคะเราต้องหาตำแหน่งหาจุดนะคะ ต้องหันหน้าไปฝั่งใดทางใดอิหยังจั่งซี้พี่น้องเนาะ มันก็หลาย อย่างนะคะเอาล่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน Official ด้วยสำหรับคลิปนี้ลากันไปแล้วจ้า